สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมก็ในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาไม่ได้ไลฟ์สดนะพอดีวันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นวันเกิดผมนะผมก็เลยไปใช้เวลากับครอบครัวนะครับผมก็ขออภัยด้วยแต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีไลฟ์วันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับผมนะอังคารพฤหัสไลฟ์ช่วงเย็นๆประมาณ5 โมงเย็นโดยประมาณนะครับส่วนวันเสาร์ก็ไลฟ์2 ทุ่มเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับก่อนที่ไปอัปเดตกันนะครับต้องแจ้งให้ทราบก่อนเลยว่าร้านเราจะมีวันหยุดปีใหม่นะครับผมวันที่ 31 ธันวาคม 1 มกราคม แล้วก็ 2 มกราคมนะครับหยุด 31 ธันวาจนถึง 2 มกราคมร้านจะเปิดวันที่ 3 มกราคมนะครับก็แจ้งล่วงหน้าไว้ก่อนเนาะสำหรับวันนี้ราคารับซื้อเป็นยังไงบ้างก็ กระดาษมีแนวโน้มแบบมีข่าวดีขึ้นมานิดนึงนะครับผมเนาะส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็จะมีในส่วนของพวกทองแดงที่มีการปรับขึ้นมานะครับแบตเตอรี่ที่มีการปรับขึ้นมาก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปอัปเดตให้นะครับผม ไปเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่า เหล็กบางแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกเตาแก๊สพวกจักรยานตะแกรงพัดลม โครงคอมชั้นวางของอะไรต่างๆนะครับพวกนี้นะครับเหล็กบางจะอยู่ที่กิโลกรัมละ6 บาทครับผมต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกเหล็กหนานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กก่อสร้างเหล็กอะไหล่รถเกี่ยวนะครับผมเหล็กอะไหล่การเกษตรนะครับเป็นพวกเหล็กกล่องเหล็กป้องอ้อยนะครับพวกนี้นะครับเหล็กหนาจะอยู่ที่กิโลกรัมละ10 บาทจนถึงที่กิโลกรัมละ12 บาทนะครับผม อันนี้ก็ถึงรอบเปลี่ยนสายพวกชุดตัดเนาะเพราะว่าหัวตัดพวกนี้จะต้องมีการบำรุงเปลี่ยนสายตลอดถ้าสายรั่วค่อนข้างอันตรายมากนะครับ ล้อแม็กแบบนี้นะครับผมวันนี้นะครับหน้าร้านซื้ออยู่กิโลกรัมละ58นะครับตัวนี้จะเป็นไส้แอร์ทองแดงไส้แอร์ทองแดงจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ110 บาทนะครับผมแล้วถ้าเกิดเป็นหม้อน้ำนะครับผมถ้าเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมแบบนี้นะฮะจะอยู่ที่กิโลกรัมละ30 บาทนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกตู้น้ำเย็นต่างๆพวก ของจุกจิกที่กำลังต้องไล่แกะกันเนาะอย่างไงพวกนี้นี่ผมก็จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ6 บาทนะครับผมถ้าเป็นตู้น้ำเย็นแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นพวกเครื่องดูดฝุ่นแบบนี้ผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ4 บาท แล้วก็ ปั๊มน้ำแบบนู้นนะครับปกติหน้าร้านผมก็จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ7 บาทนะครับผม อันนี้ก็เป็นของที่กำลังไล่แกะ ไอ้ตัวนี้ขายออกตัวนี้ อันนี้จะเป็นพวกกระจังหน้ารถนะครับผมพวกกระจังหน้ารถพวกนี้นะครับก็จะเป็นพลาสติกกรอบเนาะหน้าร้านเนี่ยผมก็จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ1 บาทนะครับการกระจังหน้ารถเป็นเนื้ออะไรครับ ABS ใช่ส่วนใหญ่จะเป็น ABS ก็ขายได้ อันนี้ก็จะเป็นพลาสติกรวมนะครับพลาสติกรวมนะครับในวันนี้ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ7 บาทนะครับผมสวัสดีครับเนี่ย แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกเบอร์15นะครับผมพวกเบอร์15ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ7บาท กระดาษแข็งอยู่กิโลกรัมละ2บาทนะครับผมอันนี้ก็ยังเป็นช่วงขาลงต่อเนื่องของเขาอยู่เนาะก็ยัง แย่ๆหน่อยกระดาษย่อยอย่างที่คุณเห็นอยู่ในกองนะครับวันนี้กระดาษย่อยมีข่าวดีนะครับผมกระดาษย่อยราคาปรับขึ้นมา50สตางค์นะครับกระดาษย่อยวันนี้จะอยู่ที่1.50 บาทนะครับผม1.50 บาท อันนี้จะเป็นอลูมิเนียมบางที่อัดอยู่อลูมิเนียมบางที่คุณเห็นอยู่ในเครื่องนะครับแบบนี้ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ43บาทนะครับผม เพกใสนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละ7บาท5เอ้ย8บาท8บาทเพกใสมันขึ้นมาเพกใสตอนนี้ปรับขึ้นมาเป็น8บาทแล้วนะครับผมเนาะสำหรับเพกใส น้ำมันพืช465บาทนะครับผมสำหรับน้ำมันพืชนะครับ465นะครับผม แล้วก็เดี๋ยว มีคนถามมาเนาะน้ำมันพืชว่า ถ้าเป็นกิโลถ้าเป็นขวดลิตรใส่ผมจะบอกว่าน้ำมันพืชเนี่ยมันจะใส่แกลลอนใส่อะไรมาขายก็ได้นะถ้าเกิดไม่มีปี๊บจริงๆอะไรเงี้ยถ้าเป็นปี๊บขายพร้อมปี๊บจะอยู่465ถ้าเป็นแกลลอนเป็นใส่ขวดพลาสติกมาขายใส่ถุงมาขายจะอยู่ที่กิโลกรัมละ24บาท24บาทที่สำคัญปี๊บผมมีขายนะปี๊บ น้ำมันนะครับผมปี๊บเปล่านะปี๊บที่ใส่น้ำมันพืชขายนะครับตอนนี้หน้าร้านผมขายออกอยู่ใบละ30บาทนะครับผมก็สามารถซื้อไปใส่น้ำมันได้นะครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนนี้นิดนึงเพราะว่าราคามันปรับขึ้นมีราคาปรับขึ้น อย่างที่ผมบอกกระดาษย่อยกระดาษเล่มนะครับกระดาษย่อยกระดาษเล่มนะครับข่าวดีของวันนี้คือราคามันปรับขึ้นมา50สตางค์50สตางค์ย่อยเล่มนะครับตอนนี้ขึ้นไปเป็น1.50 บาทนะครับผม1.50 บาทเนาะ กระดาษแข็งนะครับตอนนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ2บาทอยู่แต่กระดาษแข็งเนี่ย ให้ติดตามใกล้ชิดหน่อยให้ติดตามใกล้ชิดหน่อยเพราะว่าสัปดาห์นี้ราคาเปลี่ยนแปลงแน่นอนแน่นอน กระดาษขาวดำกระดาษขาวดำนะครับผมวันนี้นะครับมีการปรับขึ้นมานิดนึงนะฮะ กระดาษขาวดำนะครับผมพวกกระดาษ A4 สีขาวที่พิมพ์ด้วยหมึกสีดำพูดง่ายคือกระดาษพิมพ์2สีแหละเนาะสีขาวกระดาษขาวพิมพ์ด้วยหมึกดำอะไรอย่างงี้เนาะพวกนี้ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ5บาทปรับขึ้นมา50สตางค์เหมือนกันนะครับผมสำหรับกระดาษย่อยเนาะกระดาษย่อยเล่มขาวดำปรับขึ้นมาเดี๋ยวจะพาไปดูอีกตัวที่ราคามีการปรับเปลี่ยนแปลงนะครับผม แบตเตอรี่วันนี้มีการปรับทั้งหมดเลยนะครับผม เด็กเราเก็บถุงไม่เรียบร้อยเลย อ่ะมา แบตเตอรี่ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแบตขาวก่อนเลยขอแบตขาวแบตขาวคืออะไรแบตขาวก็คือแบตเตอรี่นะครับที่เป็นเปลือกสีขาวเนาะแบตขาววันนี้ขึ้นอีก1บาทนะครับไปเป็นกิโลกรัมละ24บาท24บาทต่อมาถ้าเป็นแบตเปลือกสีดำอย่างนี้นะครับผมแบตดำจะอยู่ที่กิโลกรัมละ19บาท19บาทต่อมาถ้าเป็นพวกแบตเตอรี่ลูกเล็ก แบตเตอรี่โมไซค์แบตเตอรี่ UPS นะครับผมพวกแบตเล็กแบบนี้นะฮะจะอยู่ที่กิโลกรัมละ23บาทปรับขึ้นมาอีก1บาทเนาะ สำหรับพวกตระกูลแบตเตอรี่นะครับผมเดี๋ยวพาเข้าไปดูในห้องมีเนียมกัน ทองแดงปรับ อึ๊บอึ๊บวันนี้น่าจะจบงานของ Honda ได้ อ่ะอลูมิเนียมกระป๋องนะครับผมวันนี้นะฮะ อยู่ที่กิโลกรัมละ47 47เนาะอลูมิเนียมบางเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับผม43 43มีเนียมเครื่องโอ้โหวันนี้ไม่เห็นเลย มีเนียมหนามีเนียมเครื่องต่างๆโน่นพวกเครื่องยนต์แบบนู้นอันนี้มีเนียมเก็บไม่เรียบร้อยเดี๋ยวตอนเย็นต้องให้มาเคลียร์มีเนียมเครื่องนะครับผมมีเนียมหนาที่แกะเอี่ยมเนาะเครื่องรถยนต์เครื่องมอเตอร์ไซค์วันนี้จะอยู่ที่48บาทนะครับผมต่อมา ถ้าเป็นทองแดงเส้นแบบนี้ นี่ที่คุณเห็นอยู่ในถุงแบบนี้นะครับผมทองแดงแบบนี้นะวันนี้หน้าร้านขึ้นไปอีก5บาทนะครับเป็น245นะครับผม245เนาะสำหรับเส้นปอก สำหรับพวกทองแดงเส้นปอกนะครับทองแดงเส้นฝอยเมื่อกี้245ถ้าเป็นเส้นปอกแต่มีสีค้ำจะอยู่ที่260แต่ถ้าเกิดเป็นเส้นปอกสวยๆเลยนะครับผมเส้นปอกสวยๆเลย ตัวอย่างอยู่น่าจะอยู่ข้างนอกเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีเนาะเส้นปอกสวยๆเลยนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ270ถึง275บาททองแดงนะครับตัวบนสุด275นะฮะต่อไปสแตนเลสนะครับผม ซีรีส์304นะครับผมซีรีส์300นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ40บาท40บาทแต่ถ้าเป็นซีรีส์200จะอยู่ที่กิโลกรัมละ8บาทต่อมาอลูมิเนียมฉากอลูมิเนียมฉากนะครับผมวันนี้หน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ55บาท55บาทล้อรถยนต์ล้อรถยนต์ ล้อรถยนต์นะครับวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ58บาทนะครับผม58บาทเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันดีกว่า อันนี้จะเป็นพวกขวดชา พวกเครื่องขวดเครื่องดื่มชูกำลังอะไรเงี้ยเนาะกับพวกแบบ เนี่ยเป็นชูกำลังมากกว่าเนาะพวกนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ1บาทแก้วขาว แก้วขาวก็อยู่ที่กิโลกรัมละ1บาทนะครับผมขวดเบียร์ เนี่ยถ้าเอามาอย่างเงี้ยจะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ บาท20ใส่ลังมาดีกว่าลีโอใส่ลังนะครับผมจะอยู่ที่ลังละ11บาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นพวกช้างจะอยู่ที่13บาทอันนี้จะเป็นพวกชุมชนต่างๆเนาะ จุกแกะอลูมิเนียมฝาจุกแกะนะครับผมที่แกะไอแผ่นพลาสติกใต้ฝาแล้วเนาะวันนี้จะอยู่ที่27บาท27บาท มาเดี๋ยวผมพามาดูวันนี้นิดนึง เนี่ยลูกค้าถามมาเยอะมากว่าถ้าเป็นเส้นแบบนี้ปอกมาแต่มันเป็นค้ำๆแบบนี้เห็นไหมถ้าค้ำๆแบบนี้จะอยู่ที่260นะครับผม260เนาะ เดี๋ยวนี้เก็บก่อน เก็บเข้าถุงให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมหาเส้นสวยให้ดูถ้ามี แบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้ยังไงอันนี้จากมอเตอร์อันนี้เป็นเส้นฝอยจากมอเตอร์ก็จะอยู่ที่245นะครับผม245นะฮะ เดี๋ยวผมหา เส้นสวยไม่เจอ อันนี้ไม่มีแล้วอันนี้เป็นพวกตะกั่ว อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเก็บไว้ตัวอย่างไว้ให้ดูเนาะ โอเค ย้ำอีกทีหนึ่งผมจะมีวันหยุดพิเศษปีใหม่นะครับวันที่31ธันวาคม1มกราคม2มกราคมนะครับหยุด31ธันวาถึง2มกรานะฮะเปิดทำการวันที่3สำหรับช่วงปีใหม่เนาะแล้วก็ สำหรับลูกค้าของเรานะครับที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าแค่ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับ @cwrecycle นะครับผมหรือปกติผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นเนาะก็แค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมจะจัดการให้เรียบร้อยลูกค้ารอเงินโอนอย่างเดียวนะครับฝากติดตามทุกช่องทางของเราด้วยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube พิมพ์เหมือนกันได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับ Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ใน YouTube ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้เวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันถ้าอย่างนั้นวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ